มีใครเคยเจอโจทย์ข้อนี้มาก่อนไหมครับ อ่า โจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อนี้ ให้ x y z เป็นจำนวนจริงลบหนึ่งลบเซตของหนึ่งก็คือหมายความว่าเป็นหนึ่งไม่ได้นะครับตัดทิ้งเลยหนึ่งเนี่ยฉันไม่เอานะครับ ที่สอดคล้องสมการ x y z เท่ากับหนึ่งนะครับโจทย์ข้อนี้มีอยู่สองข้อเนาะสองข้อย่อยก็คือหนึ่งจงพิสูจน์นะครับว่าอสมการนี้เป็นจริงนะครับสองคือเฮ้ยไออสมการข้างบนเป็นจริงอ่ะช่วยหาจำนวนตรรกยะให้หน่อย มันไม่เชิงให้หาเนาะแต่ว่าให้แสดงนะครับว่ามี เป็นอนันต์ชุดเลยที่ทำให้ในข้อ A เนี่ยเป็นสมการนะครับ จริงๆต้องบอกว่าในระดับ เอ่อของสอวนนะครับข้อ B เนี่ย optional ครับใครทำได้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคะแนนเพิ่มแล้วกันเออ หลักๆเลยเนี่ยมันคือข้อ A นะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆ ทำข้อ B ไปด้วยเลยนะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ย มันเป็นโจทย์ของ IMO ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับข้อสอบจริงเลยนะครับแต่เป็นข้อสอบเมื่อแบบไง ห้าสิบปีที่แล้วว่าประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเออ มาดูกันว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ น่าจะอายุเยอะกว่ารุ่นพ่อแม่เราด้วยเอออาจจะแบบเผลอๆเป็นคุณคุณปู่คุณย่าแล้วนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้ว ไอ้พวกคนที่เขาไปแข่ง IMO เนี่ยเขาเจอกับอะไรนะครับอ่ามาดูกัน โอเค ดูเลย อันนี้พี่อยากรู้ใครมีเอ่อใครยังไม่เคยเรียนอสมการหรือว่าแบบทำโจทย์อสมการได้แบบ ไม่ค่อยเยอะไหมมีมีมีไหมลองบอกบอกได้ประสบการณ์ในการทำโจทย์อสมการเป็นไงบ้างครับ ในในเว็บแรกเอออยากรู้ ไม่งั้นพี่จิ้มนะพี่จิ้มพี่จิ้ม เออ จิ้มจากใครดีเพนก็ได้เพนก็ได้เพนเพนเรียนอสมการมาในเอ้ยค่ายหนึ่งมีสอนอสมการไหมครับ เออเดี๋ยวนี้พี่ลืมถามเลย
เออเหมือนจะมีนะคะคุณ
มีใช่ไหมเออแสดงว่าน่าจะอยู่ในตัวเนื้อหาอยู่นะครับอสมการเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวโจทย์ที่ เออต้องบอกว่าฝันมันก็ฝันนะครับดังนั้นเราอ่ะจะต้องทำโจทย์พวกเนี้ยเยอะๆประมาณหนึ่งให้ได้ไอเดียนะครับโอเคเนาะเออใครที่ใครที่ได้ทำโจทย์พวกแบบฝึกหัดของอสมการที่พี่ลงไปให้อ่ะก็เอามาถามได้นะตรงนั้นถ้าเกิดว่าแบบใครติดตรงไหนบอกได้พี่พี่ยินดีให้คำปรึกษาเลยเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับไอชุดพวกนั้นเนาะ ทีนี้มาดูข้อนี้กันบ้าง ข้อนี้เนี่ยเวลาที่เราจะทำนะครับมาดูกันว่าทำยังไง ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นเทคนิคนิดนึงนะครับเทคนิคในการทำโจทย์ข้อนี้มันอยู่ที่ตัวนี้ครับถ้าเราดูนะเราจะพิสูจน์อะไรอุ๊ย จัดรูปนี้หน่อยเนาะเราจะพิสูจน์ว่าวงเล็บ x ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง กำลังสองบวก y ส่วนด้วย y ลบหนึ่งกำลังสอง และบวกด้วย z ส่วน z ลบหนึ่งกำลังสองเนาะ เราอ่ะกำลังจะพิสูจน์ว่าไอ้ก้อนนี้นะครับมากกว่าเท่ากับหนึ่งถูกปะ เอออันนี้คือแค่แค่เรารวบกำลังสองเนี่ยเข้ามาด้วยกันนะครับ อ่าทีเนี้ยมันมีความน่าสนใจนะครับในตัวแปรพวกนี้อยู่ อ่า นะครับดูกันนะครับ เทคนิคนี้คือเหมือนกับเป็นเรื่องของการ substitute นะครับหรือการเปลี่ยนค่ารูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้พี่มาทำให้ดู ให้เราได้ไอเดียบางไอเดียไปใช้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่เริ่มเลยให้นะครับ a เท่ากับ x ส่วน x ลบหนึ่งครับ อ่า b ก็คือ y ส่วน y ลบหนึ่ง ในขณะที่พี่ให้ c เป็น z ส่วน z ลบหนึ่งครับ อ่าดูนะ สังเกตครับสังเกต ถ้าพี่เอา a เนี่ยลบออกไปหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ ลองคิดตาม เอา a ลบออกไปหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันตัด x ข้างบนถูกป่ะเหลือแค่ หนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าเหลือแค่นี้เลยถูกป่ะ เป็นการแบบบวกลบพหุนามธรรมดานะครับ b จะกลายเป็น อะไรครับถ้าเอา b ลบหนึ่ง หนึ่งส่วน y ลบหนึ่งเฉยๆเช่นกันนะครับและ c ลบหนึ่งจะกลายเป็นอะไรครับ หนึ่ง หารด้วย z ลบหนึ่งนะครับโอเคเนาะ พอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย สังเกตครับสังเกต ถ้าเกิดพี่เอาสามตัวนี้คูณกันนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้คือพี่พยายามจะเอา x y z เท่ากับหนึ่งมาใช้นะ พยายามนะครับ อันนี้เป็นไอเดียนะครับ พี่พยายามจะเอา x y z เท่ากับหนึ่งมาใช้ เออ ส่วนไอสิ่งที่พี่กำลังทำอยู่มันเหมือนกับเป็นทริคเล็กๆว่าเฮ้ยจากค่าที่โจทย์ให้มาเนี่ยเราพอจะหาความสัมพันธ์หรือสมการอะไรบางอย่าง จากไอ้ก้อนนี้ได้หรือเปล่านะครับ โดยถ้าเราพยายามจะเอา x y z เท่ากับหนึ่งมาใช้เนี่ยเห็นว่าเฮ้ยไอ้ก้อน a b c เนี่ยถ้าเราคูณกันเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า A B C คูณกันเนี่ยกลายเป็นว่าข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็น x y z พอดีเลยจริงป่ะ แต่ข้างล่างเนี่ยมันก็คือ x ลบหนึ่ง y ลบหนึ่ง z ลบหนึ่งนั่นแหละ นะครับ อ่าแต่การที่มันเป็นแบบนี้เรารู้แล้วว่าจากโจทย์มันเป็นหนึ่งถูกป่ะ x y z มีค่าเป็นหนึ่ง ปรากฏว่าเฮ้ยพอ x y z มีค่าเป็นหนึ่งคุณคุณไหมหน้าตามันเหมือนกับการนำค่าของ a ลบหนึ่ง b ลบหนึ่งแล้วก็ c ลบหนึ่งมาคูณกันเลยจริงป่ะ เออพอดีเป๊ะนะครับแสดงว่าเราก็เขียนไปด้านหลังนะครับเท่ากับ a ลบหนึ่ง b ลบหนึ่ง c ลบหนึ่งครับ อ่าเราได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้เรื่องของการกระจายก็เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการแก้โจทย์อสมการนะครับเรามักจะเจออะไรแบบนี้เยอะมากดังนั้นเราควรจะมีวิธีในการกระจายตัวนี้นะครับอ่ะมาดูกัน a ลบหนึ่งคูณ b ลบหนึ่งคูณ c ลบหนึ่งสำหรับบางคน ก็คือเจอปุ๊บรู้เลยว่าต้องกระจายยังไงนะครับแต่ว่าบางคนที่เฮ้ยเจอโจทย์แนวเนี้ยไม่ค่อยเยอะต้องมานั่งแยกทีละตัวนะครับมาดูพี่นะครับว่าถ้าเราค่อยๆทำจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะทำให้ในอนาคตเราเดาได้ว่าเฮ้ยถ้าพจน์มันมีเยอะกว่านี้มันจะกระจายมาเป็นยังไงนะครับ ตรงเนี้ยเวลาเรากระจายเราก็กระจายไปทีละก้อนถูกปะ a ลบหนึ่ง b ลบหนึ่ง c ลบหนึ่งเนี่ยพี่ก็คูณสองตัวแรกก่อนนะครับ ถ้าพี่คูณสองตัวแรกมันก็จะกลายเป็นจากรูปเนาะ a b นะครับแล้วก็ลบกับ อะไร ใกล้คูณใกล้นะครับลบหนึ่งคูณ b ไกลคูณไกลก็คือเอา a คูณกับลบหนึ่งนะครับกลายเป็นลบ a ลบ b นั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายครับก็เอา ลบหนึ่งกับลบหนึ่งคูณกันเนาะกลายเป็นบวกหนึ่ง ทั้งหมดนี้คูณกับ c ลบหนึ่งครับ อ่า คูณกับ c ลบหนึ่งเสร็จปั๊บเรากระจายอีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยวิธีการกระจายครับเราจะเห็นว่าโหพี่เยอะอะเยอะมากเลยทำไงครับ เวลาเยอะแบบนี้เขียนสองบรรทัดครับโอเคนะจำไว้ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับคือการเขียนติดกันเป็นพืชๆไปเรื่อยๆปุ๊บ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 ยาวๆ lost แน่นอนจริงๆพี่พิสูจน์มาแล้วนะครับ มันจะทำให้เวลาที่เราทดออกมาครับมีโอกาสผิดได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราเขียนสองบรรทัดมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง พี่กระจายก้อนแรกก่อน ก้อนแรกคือพี่เอาตัวนี้ทั้งหมดคูณกับ c ครับพี่จะเขียนที่บรรทัดที่หนึ่ง นะครับต่อไปพี่เอาตัวนี้คูณกับลบหนึ่งพี่เขียนบรรทัดที่สองนะครับอันนี้เทคนิคเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูก็ได้ว่าระหว่างกระจายแบบสองบรรทัดกับบรรทัดเดียวอันไหนเราชอบกว่ากันนะครับ ถ้าสองบรรทัดปุ๊บพี่คูณมา a b c ครับ ลบ อ่ะตรงนี้อาจจะเป็น a c หรืออย่างที่พี่บอกครับจะเขียนเป็น c a ก็ได้นะครับแต่ว่าแล้วแต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้สำคัญมากนะครับ ลบ บี ซี นะครับแล้วก็บวก c อ่ะจบแล้วบรรทัดที่หนึ่งลบหนึ่งครับคูณกับ เอ บี กลายเป็นลบ เอ บี ครับ บวก A นะครับ บวก B ลบหนึ่งครับ อ่ะอันนี้เขียนแบบที่หนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดเขียนแบบกระจายออกมาตรงๆครับมาดู ต้องบอกว่าเปรียบเทียบกันเอาเองแล้วกันก็คือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ไม่เห็นต่างตรงไหนเลยก็ยินดีด้วยทำแบบไหนก็ได้อย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขียนเป็นพืชยาวๆอ่ะ มันดูแบบต้องเหลือบตามองเยอะกว่าหรือมีโอกาสผิดเยอะกว่าก็เชื่อพี่ว่าใช้แบบเขียนหลายๆบรรทัดก็อาจจะช่วยนะครับโอเคเนาะ อ่ะทีเนี้ยพอเราเขียนหลายๆบรรทัดแบบนี้เวลาเรารวบนะครับ เรามักจะรวบก้อนที่หน้าตาคล้ายกันเข้าด้วยกันอย่างอันเนี้ย A B C เนี่ยโดดๆมาเลยครับ แต่ก้อนที่หน้าตาจะเหมือนกันเนี่ยก็คืออะไร อยู่ก็จะมี ก้อนที่มันคูณกันสองตัวแบบนี้ใช่ป่ะ อ่าก็จะมีอะไรครับ A B B C แล้วก็ C A นะครับ โอเคเนาะแล้วก็บวกกับอะไรครับ อ่าต่อมาก็จะเป็น A B C บวกกันนะครับก็จะเป็นบวก A บวก B บวก C อ่ะเราใช้วงเล็บช่วยเนาะ จะได้แบบ ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ค่อยลบหนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะ อ่ามีพี่วงเล็บไว้นะครับให้เปรียบเทียบเฉยๆ อ่า ทีเนี้ยสังเกตครับจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ค่าของ a ลบหนึ่ง b ลบหนึ่ง c ลบหนึ่งอะครับบางคนก็จะเริ่มคุ้นๆแล้วมันนึกถึงไอ้พวกเบต้าถูกปะเออมันคือการเอาสามตัวคูณกันลบด้วยผลบวกของผลคูณสองตัวใดๆนะครับบวกด้วยผลบวกทุกตัว a บวก b บวก c แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะครับ พอเรารู้แบบนี้จริงๆแล้วถ้าเราจะกระจายตัวอื่นนะครับหลักการใกล้กันมากนะครับไม่ว่าจะสี่พจน์ห้าพจน์หกพจน์ทำแบบเดียวกันโอเคเนาะ เออก็คือไล่จากคูณทุกตัว แล้วก็หักออกชิ้นหนึ่งแล้วก็เอามาบวกกันให้หมดนะครับเออไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เรามีด้านซ้ายมือเราเขียนลงมาด้านล่างนะครับข้างซ้ายมือเนี่ยมันเป็น A B C นะครับอันนี้พี่เขียนลงมานะ ชื่อ ครับ A B C เท่ากับด้านขวามือเราแก้สมการนะครับได้เป็นอะไรเอ่ย จัดรูปนิดหน่อย มันจะได้ว่าค่าของ A B บวก B C บวก C A เนี่ยมีค่าเท่ากับ A บวก B บวก C ลบหนึ่งพอดีเลยครับอ่า ดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ของ A กับ B แล้วพี่ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ต้องการพิสูจน์นะครับคืออะไรครับจริงๆแล้วโจทย์ต้องการพิสูจน์ว่าอะไร พี่ขอมาเขียนตรงนี้นิดนึงนะ คือต้องการพิสูจน์ว่า A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองจริงป่ะอ่าอันนี้คือต้องการพิสูจน์นะครับ โอเคนะครับ พอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็เหมือนเปลี่ยนโจทย์ไปในตัวแล้ว แทนที่ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ติด x แล้วก็มีเงื่อนไขว่า x y z เป็นหนึ่งตอนนี้โจทย์ถูกเปลี่ยนมาแล้ว ต้องการพิสูจน์ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองมากกว่าเท่ากับหนึ่งเมื่อมีเงื่อนไขว่า a b c สอดคล้องกับสมการที่หนึ่งนั่นเองนะครับ พอเป็นแบบนี้เราทำยังไงต่อดีนะครับ มาดูกัน เราพยายามจะใช้สมการที่หนึ่งมาช่วยในการแก้ปัญหานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะขอไปที่หน้าถัดไปนิดนึงนะครับ พี่จะโยกตัวนี้มาโอ้โทษทีโยกตัวนี้มาใช้ แล้วก็อีกนิดนึง เงื่อนไขของค่า a b c ตอนนี้ถ้าเราเห็นนะ x y z เป็นจำนวนจริงที่ไม่ใช่หนึ่งต้องบอกว่าค่า a b c อ่ะมันก็ค่อนข้างการันตีในระดับหนึ่งว่าน่าจะเป็นจำนวนจริงถูกปะยังไม่ได้บอกเลยว่าค่า a b c เป็นจำนวนจริงบวกหรือจริงลบนะ ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูกัน ดังนั้นเป้าหมายเราเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ต่อนะ จะพิสูจน์อ่าใครที่อยากลองลองก่อนเลยนะครับจะพิสูจน์ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองมากกว่าเท่ากับหนึ่งเมื่อมีเงื่อนไขว่า ab บวก bc บวก ca เท่ากับ a บวก b บวก c ลบหนึ่งครับอ่าครับ นี่ให้เป็นสมการที่หนึ่งเนาะอ่ะปกติแล้วเวลาเราจะแก้สมการลักษณะนี้นะครับ มันก็มีวิธีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโคชี เอ เอ็ม จี เอ็ม เอ เอ็ม เอช เอ็ม เต็มไปหมดเลยถูกปะแต่ว่าให้ทุกคนนึกเอาไว้นะ วิธีที่ basic ที่สุดคือการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ถูกปะเออถ้า basic สุดเนี่ยมันคือการจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ ถ้าเราพอจับได้จับดีกว่านะครับ พี่ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะพิสูจน์สมการนี้ไม่แน่ใจน่าจะเคยผ่านตามาแหละนะครับเออบางคนบอกพี่ว่าพี่ครับตัวเนี้ยโคชี่ตุ้มเดียวก็ออกแล้วอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่คือมันก็มีวิธีที่มันต่างกันออกไปเนาะเพียงแต่พี่แค่จะแนะนำว่าการพิสูจน์ตัวนี้ง่ายสุดอะถ้าจะอธิบายให้มันชัดเนี่ยจัดกำลังสองสมบูรณ์ครับยังไงก็หลุดไม่ต้องอ้างอะไรเลยเพราะว่าการที่เราจะอ้างโคชี่ได้อ้าง เอ็ม จี เอ็ม ได้มันมีเงื่อนไขบางอย่างถูกปะเช่นจะอ้าง เอ็ม จี เอ็ม ทุกตัวต้องเป็นจำนวนจริงบวกอันนี้สำคัญนะจะอ้างโคชี่เนี่ยมันต่อให้เป็นจำนวนจริงก็จริงแต่ว่าถ้าเราไปใช้แบบพวกโคชี่ที่มันมีการดัดแปลงมีการใช้ติดตูเลมม่ามีการใช้ general เอ่อเขาเรียกว่า modify โคชี่อะไรแบบนี้เงื่อนไขมันก็จะบิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทำให้มีโอกาสที่เราพลาดสูงนะครับดังนั้นอย่างที่บอกเบสิกสุดจัดกำลังสองสมบูรณ์ครับอ่าจัดกำลังกำลังสองสมบูรณ์ สำหรับข้อนี้ทำยังไงดีครับ การจัดกำลังสองสมบูรณ์ แน่นอนว่าเริ่มต้นเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยใช่ปะมันมีแค่ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองเท่ากับมากกว่าเท่ากับหนึ่งมันจะไปจัดกำลังสองสมบูรณ์ได้ยังไง แต่ถ้าเรามาลองพิจารณาจากสมสมการหนึ่งจริง ๆ นะครับ แล้วเรา work backward อันนี้คือเป็นทดนะ เป็นการทด สิ่งที่พี่กำลังทดคือเป็นการ working backward นะครับ เออเอ้ยพี่ถามเราหน่อยนิดหนึ่งใครรู้จักตอบรู้จักนะ มีใครรู้จักโฮจูรีป่ะ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ไม่มี react ก็ได้ แต่ว่าถ้ารู้ก็พิมพ์บอกพี่มาหน่อย หรือว่าตะโกนบอกก็ได้ครับ มีใครรู้จักไหมโฮจูรีชื่อชื่อนี้คุ้นๆไหมครับตึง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 เงียบกริบโอเคโฮจูรีเนี่ยมันจะเป็นชื่อคนที่เขาเขียนหนังสืออสมการ เป็น list ของโจทย์อสมการที่แบบเป็นคลังแสงเลยครับ เออ โจทย์อสมการนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เช็คก่อนจะมีคนตามมาอ๋อโอ้แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเออเดี๋ยวพี่ขอเช็คซูมนิดนึงอืมสามศูนย์จุดสามโอเคน่าจะมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับอ่ะโฮจูรีเนี่ยมันจะเป็นโจทย์อสมการที่เขารวบรวมมาจากทั่วโลกละกัน แต่ว่าต้องบอกว่ามันนานแล้วตั้งแต่แบบปี สองพันห้า นะครับ เออ สองพันห้า ถึง สองพันสิบ อะไรแถวๆนี้นะครับ ก็คือค่อนข้างนาน แต่ว่าตัวโจทย์เนี่ยมันก็ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาพี่อยากจะลองมาแปะๆไว้ให้พวกเราดูนะครับ โอเค ทีนี้มาลอง work backward ดูครับ work backward ในข้อนี้ทำอย่างไรนะครับ มาดูกัน เริ่มจากว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองมากกว่าเท่ากับหนึ่งเราอยากจะนำไอตัวสมการที่หนึ่งตัวเนี้ยมาใช้ครับทำยังไงครับ เฮ้ย ลองดู a สองบวก b สองบวก c สองถ้าเกิดว่าเราอยากจะนำมาใช้วิธีที่น่าจะใช้และ work สุดคือ พยายามทำให้มันเป็นกำลังสองถูกป่ะทุกคนน่าจะรู้ การที่เราจะทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้แสดงว่าอะไรครับ เอ้ยกำลังสองได้แสดงว่าเอ้ยมันจะต้องมี สอง เอ บี บวก บี ซี บวก ซี เอ เข้าไปจริงป่ะ อันนี้ก็ต่อเมื่อนะพี่แค่แบบลองทดออกมา แสดงว่าพี่อยากจะบวกไอ้ตัวนี้เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ แต่การที่เราบวกฝั่งนี้ไปด้านซ้ายมือแสดงว่าฝั่งขวามือควรจะบวกด้วยอะไรครับ ก็ควรจะบวกด้วยไอ้สองเท่าของอะไร A บวก B บวก C ลบหนึ่งถูกปะเพื่อให้มันเท่ากันถูกไหมอ่าอันเนี้ยพี่ทำได้เนาะเพราะว่าจากหนึ่งนะจากสมการหนึ่งนะพอดีพี่เพิ่งเห็นมีน้องทักมาเอ๊ะแปลกๆอ่ะโอเคทีนี้มาต่อนะครับทีนี้จากสมการหนึ่งพอได้เป็นตัวนี้แล้วเราลองจัดรูปครับจัดรูปจัดรูปได้ว่าอะไรครับเอ้าได้ว่าไอ้ตัวนี้กลายเป็น a บวก b บวก c กำลังสองครับมากกว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมากกว่าเท่ากับหนึ่งบวกสอง a บวก b บวก c ลบสองครับอ่าเห็นแล้วเนาะน่าจะเห็นแล้วถ้าเกิดว่าเราย้ายข้างนิดหน่อยนะครับจากรูปนี้ก็คือพี่ใช้เครื่องหมายนี้เนาะเออแต่ต้องบอกว่าเครื่องหมายเนี้ยมันคือการทดเฉยๆนะพวกเนี้ยพี่เขียนก็ต่อเมื่อเนี่ยก็ต่อเมื่อนะมันคือการทดหมดเลยแปลว่าเวลาเราเขียนจริงห้ามเขียนตรงนี้ลงมาเขียนจริงเนี่ยเวลาเราทำ working backward นะครับมันจะต้องเขียนย้อนกลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังอ่ะเราย้ายข้างมาเนาะเจออะไรครับจากตอนแรกมันเป็นหนึ่งลบสองที่มันเป็นลบหนึ่งย้ายข้างมากลายเป็นบวกหนึ่งเฉยเลยนะครับมากกว่าเท่ากับศูนย์ก็ต่อเมื่ออะไรครับจริงยังอสมการนี้จริงแล้วนะครับอ่าแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอสมการที่โจทย์เขาถามมาครับมันจริงก็ต่อเมื่อตัวนี้กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ซึ่งจริงเสมอปะจริงเสมอนะอ่ะแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนสิ่งที่พี่กำลังเขียนอยู่มันคือการทดดังนั้นทุกอย่างที่มันอยู่ในกรอบเส้นประนี้นะครับมันไม่ควรถูกเขียนลงไปในวิธีทำแต่มันเป็นการทดเฉยๆดังนั้นเวลาเวลาเขียนวิธีทำทำยังไงครับให้ไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนถูกปะดังนั้นเวลาเราเขียนวิธีทำน้องบอกว่าเฮ้ยเนื่องจาก a บวก b บวก c ลบหนึ่งกำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วเราก็ค่อยๆกระจายออกมาเนาะจะได้ว่าอะไรครับอ่าเดี๋ยวพี่ก็ค่อยๆเขียนออกมานะครับชึบก็เป็น หนึ่งบวกสอง A บวก B บวก C ลบสองอ่าเขียนได้นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาพี่เขียนพี่เขียนยังไง พี่เขียนจากบรรทัดล่างย้อนกลับขึ้นไปบรรทัดบนจริงๆ เออ คือมันเป็นแค่แค่แบบ rewrite ธรรมดาเลยถูกปะเออ ไม่ได้มีการแบบคิดอะไรใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า working backward นะครับ แล้วมันก็จะจบที่ อ่า เอ บี บวก บี ซี บวก ซี เอ มากกว่าเท่ากับ หนึ่งบวกสอง A บวก B บวก C ลบหนึ่งแล้วพี่ค่อยบอกว่าจากสมการที่หนึ่งถูกปะจะได้อะไร A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองมากกว่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าจบแล้ว